สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับมะนาวแซ่บนะคะใน EP ที่ 133 นะคะ ในครั้งนี้ก็จะเป็น resale เหมือนเดิมนะคุณลูกค้านะ เพราะฉะนั้นเราจะเอาเสื้อจาก EP ก่อนหน้านี้นะคุณลูกค้า EP ที่เรายังไม่มีเจ้าของ EP ที่ขายยังไม่ออกไปไหนนะคะคุณลูกค้า EP ที่ยังรอคุณลูกค้ามา F อยู่นะ มาให้คุณลูกค้าได้ F กันนะคะงั้นแล้ววันนี้นะจะมีทั้งตัวที่แบบว่าลดราคาและไม่ลดราคานะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเราไปดูตัวที่ 1 กันเลยแล้วกันนะคะ เดี๋ยวทำไมไม้แขวนไม่สวยจัง เดี๋ยวเราขออนุญาตเปลี่ยนไม้แขวนแป๊บ สวยกับไม้แขวนตัวนี้นะคะมาจาก EP ที่ 75 ค่ะ รายการที่ 1 นะคะ ตัวนี้รอบอกจะอยู่ที่ 4446 ยาว 33 ผ้าโพลีเอสเตอร์ค่ะ ตัวนี้นะคะ อก 4446 ยาว 33 ผ้าโพลี ใครรับตัวนี้พิมพ์รายการที่ 1 มาเอาไป 50 บาท รายการที่ 1 นะคะ 50 บาท ทำไมนาวไม่เตรียมปากกามาเนาะเดี๋ยวนาวหาปากกาแป๊บหนึ่ง ปากกาหรือดินสอก็ได้ คือวันนี้ก็เลิกงานค่ำเหมือนเดิม เป็นกิจวัตรแล้วนะคะ เป็นกิจวัตรประจำวัน ตัวนี้เป็นรายการที่ 1 นะคะ 1 3 2 1 ค่ะ ตัวนี้รายการที่ 1 นะ อก 4446 ยาว 33 ผ้าโพลี ใครชอบตัวนี้พิมพ์มาได้เลย รายการที่ 1 50 บาท ต่อไปเป็นรายการที่ 2 ตัวนี้ลายสกอตคุณลูกค้ารอบอกจะอยู่ที่ 4446 อก 4446 ไมกริบ ความยาวอยู่ที่ 27 ผ้าคอตตอนค่ะ ใครที่ชอบตัวนี้พิมพ์รายการที่ 2 1 3 9 รายการที่ 2 นะคะ ตัวนี้ก็ 50 บาทเหมือนกันนะ ใครรับตัวนี้พิมพ์รายการที่ 2 50 บาทนะคะ กระดุมสวยครบทุกเม็ดนะคุณลูกค้านะ ตรงแขนเขาสามารถปรับแขนได้นะตัวนี้นะ ช้าไปก่อนนะคุณลูกค้าใครที่ดูเสร็จรีบมาเอฟเลย ตัวนี้ผ้าดีมากนะคะ ผ้าดีมากนะ ตัวนี้ถ้าใครรับนะพิมพ์รายการที่ 2 นะคะ รอบอกขอ 46 นะ ยาว 27 ค่ะ ตัวต่อไปคุณลูกค้าขาตัวนี้ตัวต่อไปนะคะ ตัวนี้รอบอกนะคะจะอยู่ที่ 50 52 ยาว 28 ค่ะ มีลูกไม้ประดับตรงคอนะคะ ตัวนี้ถ้าใครรับนะพิมพ์มาได้เลยรายการที่ 3 รายการที่ 3 นะคะ เอาไป 20 บาทให้ 20 เลยรายการที่ 3 1 3 2 20ตัวนี้เอาไป20 บาทคุณลูกค้า สวยนะคะ สวย ตัวต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 4 ตัวนี้รอบอก 4446 อก 4446 ความยาว 27 เป็นผ้าคอตตอนนะคะคุณลูกค้า ด้านหน้าเป็นแบบนี้ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะ ใครรับตัวนี้พิมพ์มาได้เลย รายการที่ 4 50 บาท ตัวต่อไปค่ะ ตัวต่อไปตัวนี้เป็นรายการที่ 5 รอบอก 4446 ความยาว 28 ค่ะ คุณลูกค้าอก 4446 ยาว 28 นะ เป็นปักในเนื้อผ้าแล้วก็ผูกโบด้านล่างอย่างนี้นะคุณลูกค้านะ ผ้านุ่มใส่สบายนะคะ แขนเป็นทรงแขนล้ำนะคะ ใครที่ชอบตัวนี้พิมพ์มาได้เลย รายการที่ 5 นะคะ เอาไป 50 บาท รายการที่ 5 50 บาท ต่อไปรายการที่ 6ทะแลนตัวนี้หลุดจองมาคุณลูกค้ามีคนชอบหลายคนมากๆนะคะตำหนิของน้องขออนุญาตแจ้งนิดนึงมีสีตกมุมนี้นะเป็นสีชมพูให้ดูใกล้ๆเห็นไหมคะนะไม่น่าเกลียดนะคะ ใส่แล้วมาเป็น oversize นะคุณลูกค้าทรง oversize นะมันก็จะมีรอยสีตกเป็นธรรมดานะแล้วก็แขนประมาณ 5 ส่วนคุณลูกค้า ตัวนี้ไซส์ตามเสื้อเป็นไซส์ 3XL ค่ะ รอบอกจะอยู่ที่ 5456 ยาว 31 เป็นผ้าคอตตอนผสมโพลีเอสเตอร์ค่ะนะดูใกล้ๆนะใครที่ชอบตัวนี้พิมพ์มาได้เลย รายการที่ 6 ค่ะ รายการที่ 6 เอาไป 50 บาท รายการที่ 6 50 บาท ต่อไปเป็นรายการที่ 7 ค่ะ คุณลูกค้ารายการที่ 7 ตัวนี้เป็นผ้าซิลนะคุณลูกค้ามีความสวยงามมาก แต่ตำหนินะขออนุญาตแจ้งนิดนึง เนื่องจากว่าเราซักเครื่องเพราะฉะนั้นมันทำให้ซับในน้องอ่ะ ตรงนี้มันแตกนะคะ คุณลูกค้าแต่สามารถเย็บได้นะ ไม่มีผลกับการใช้งานเดี๋ยวนะขอให้ดูก่อน คือบางคนคิดว่ามันแตกแล้วแบบว่าจะรับไม่ได้แบบว่ากลัวมันแบบตำหนิมันใหญ่โตมโหฬารนะจริงๆอ่ะมันใช้ได้นะ คุณลูกค้ามันไม่ได้น่าเกลียดนะ คือเดี๋ยวนะจับให้ดูก่อน คือมันมีความปริตรงนี้นะเป็นแบบซับในเขาอะค่ะ มันแตกตรงนี้คือผ้ามันลุ่ยนิดเดียวจริงๆ คุณลูกค้านิดเดียวเดี๋ยวนะดูอีกข้างหนึ่งก่อนอ่ะเป็นฝั่งเดียวนะคะ สวยนะ ตัวนี้ก็ยังไม่มีเจ้าของนะ ตัวนี้รอบอกจะอยู่ที่ 52 54 ยาว 24 เป็นผ้าซิลนะคะ เป็นผ้าไหมนะคะ อก 52 54 อก 52 54 ยาว 24 ผ้าซิลเอาดูใกล้ๆ เหลือมุบมุบอยู่เบื้องที่ละอ่ะตัวนี้ถ้าใครรับนะคะ พิมพ์รายการที่ 7 ค่ะ รายการที่ 7 เอาไป 50 บาท รายการที่ 7 50 บาทค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่ 8 คุณลูกค้า อันนี้เอามาเซลล์โคตรดีโคตรสวย เอาวาวมวลอีกแล้วอ่ะ ตัวนี้เป็นของเทอร่าสกายนะคะ เทอร่าสกายแขนน้องเป็นแบบนี้ สีดีมากลูกค้าไว้ไปใส่สงกรานต์นะคะ รอบอกจะอยู่ที่อย่างไรนี่ หนูอ่านลายมืออ๋อ4648นะคะตาเอฟเขียนลายมืออ่านไม่ออกเป็นไซส์ XL นะอก 4648 ความยาวอยู่ที่ 29 เป็นผ้าเลยอนนะคุณลูกค้าสภาพใหม่กริบเลยตัวนี้ยังไม่มีเจ้าของสวยมากนะใครที่ชอบตัวนี้นะคะพิมพ์มาได้เลยรายการที่ 8 เอาไป50 บาทนะคะรายการที่ 8 50 บาทใครได้ก่อนก็ได้ไปเด้อรายการที่ 8 50 แบบสวยนะตัวนี้นะ ต่อไปตัวนี้ก็สวยเช่นกันเนี่ยตัวนี้เป็นผ้าเด้งผ้าสะดุ้งนะคะคุณลูกค้าไซส์ตามเสื้อเขาเป็นไซส์ 2XL ค่ะรอบอกจะอยู่ที่ 50 52 ยาว 31 เป็นผ้าวิสโคสนะคะตรงนี้ประดับตกแต่งไปด้วยลูกปัดนะคุณลูกค้าอันนี้คือดีมากๆนะเสื้อเขาเป็นตัวเสื้อสีครีมนะคะมีแหวกข้างแบบนี้ด้วยน้องเป็นแขนสั้นนะอากาศร้อนๆนี่คือใส่สบายแล้วก็ทรงเซ็กซี่นะคะคุณลูกค้า50 52 คือรอบอกของน้องนะยี่ห้อนี้นะใครที่ชอบตัวนี้พิมพ์มาได้เลยเมื่อกี้เป็นตัวที่เท่าไหร่ละรายการที่ 8 แล้วต่อไปนะคะตัวนี้คือรายการที่ 9 นะคะคุณลูกค้าตัวนี้รายการที่ 9 นะคะรายการที่ 9 ใครชอบตัวนี้พิมพ์มาได้เลยรายการที่ 9 ไป 50 บาทรายการที่ 9 ไป 50 บาท ต่อไปเป็นรายการที่ 10 ค่ะรายการที่ 10 น้องยังไม่มีเจ้าของเหมือนกันนะคะตัวนี้รอบอก 48 50 ความยาว 29 เป็นผ้าไนล่อนนะคะเนื้อผ้าเขาจะเป็นเนื้อผ้ายืดๆเด้งๆอย่างนี้นะคะ นี่นะคะใครที่ชอบตัวนี้พิมพ์รายการที่ 10 นะคะเอาไป 50 บาทรายการที่ 10 50 บาท ต่อไป ขออนุญาตแจ้งตัวต่อไปตัวนี้รอบอก 42 44 ค่ะเป็นรายการที่ 11 นะอก 42 44 ยาว 27 ผ้าคอตตอนค่ะอันนี้คือปักในเนื้อผ้านะสวยงามจริงๆค่ะคุณลูกค้าไซส์ตามเสื้อเขาเป็นไซส์ L นะอก 42 44 ใส่ได้ค่ะคุณลูกค้าแต่ตำหนิค่ะขออนุญาตแจ้งตำหนินิดนึงมันมีเขาเขียนเป็นชื่อไว้เป็นรอยชื่อตรงนี้นะคุณลูกค้านะขอคนที่รับได้แล้วก็เข้าใจในผ้ามือสองจริงๆจริงๆนะเพราะว่าสภาพโดยรวมน้องคือมีเสน่ห์มากนะไม่มีตำหนิใดๆมีแหวกข้างตรงนี้ด้วย ดูลายอันนี้คือปักในเนื้อผ้านะคะ คือเขาตกแต่งในเนื้อผ้าสวยมากใครชอบตัวนี้พิมพ์รายการที่ 11 นะเอาไป 50 บาทรายการที่ 11 เอาไป 50 บาทค่ะ 11 โอเคเดี๋ยวนาวขออนุญาตเก็บล็อตนี้ก่อนนะ ต่อไปนะจะออกเป็นแนวเชิ้ตนะคุณลูกค้านะรายการที่ 11 แล้วเป็นแนวเชิ้ตนะคะ นะ ต่อไปนะตัวนี้เป็นรายการที่ 12 ค่ะสีเขาจะออกเป็นสีเหลืองนวลๆนะสีเหลืองนวลๆนะสีประมาณนี้คุณลูกค้า รอบอก 54 56 ยาว 29 เป็นผ้าโพลีผสมเลยอนนะคะผ้าโพลีผสมเลยอนแขนประมาณ 5 ส่วนนะแขนเขาเป็นแขนตรง 5 ส่วนนะคะคุณลูกค้ามีกระดุม 1 เม็ดตรงนี้กระดุมครบทุกเม็ดนะคะกระดุมครบทุกเม็ดไซส์ตามเสื้อเป็นไซส์ 3XL นะเป็นผ้าโพลีเอสเตอร์ผสมเลยอนนะคะเพราะฉะนั้นใครชอบตัวนี้นะพิมพ์มาได้เลยรายการที่ 12 นะคะรายการที่ 12 เอาไป 50 บาท 12 50 บาทค่ะ ตัวต่อไปเป็นรายการที่ 13 คุณลูกค้าขารายการที่ 13 นะคะ รอบอกจะอยู่ที่ 54 56 ความยาว 30 เป็นผ้าเลยอน กระเป๋าใช้งานได้จริง เนื้อผ้านุ่มนะคะ เนื้อผ้านุ่มนะ แต่ไม่ใช่ผ้ายืดนะคะ มีกระดุมด้านหลังแบบนี้ ตัวนี้เหมือนมีคนจองเลยนะ ลูกค้าแป๊บหนึ่งนะนาวขออนุญาตเช็คก่อน แล้วทำไมเขาไม่เอาไป 104 เดี๋ยวนาวขออนุญาตเช็คก่อน จองแล้วหายหรือเปล่านอนะ ขอเช็คหนังสือ นาวลงว่าขายแล้วนะนาวลงว่าขายแล้ว แต่น้องยังมีเจ้าของอยู่เลย น้องยังไม่มีใครเลยคุณลูกค้า 54 56 อก 54 56 นะ ยังไม่ได้ขายนะ ตัวนี้อก 54 56 เป็นผ้าเลยอน มีกระดุมด้านหลังแบบนี้ คุณลูกค้าตัวนี้ยังไม่มีเจ้าของ หรือคนจองแล้วหายก็ไม่รู้นะ นานมากนะจนเราลืมแล้วนะ ตัวนี้ยังไม่มีเจ้าของนะ เพราะฉะนั้นแล้วใครที่ชอบตัวนี้รับตัวนี้นะ พิมพ์มาได้เลย รายการที่ 13 เอาไป 50 บาท 13 50 บาท ตัวต่อไปรายการที่ 14 ค่ะ รายการที่ 14 นะ ตัวนี้รอบอกจะอยู่ที่ 52 50 52 ใส่ได้นะคะ เป็นระบายด้านล่างแล้วก็ตรงแขนนะคะ สามารถปรับไซส์พับเสื้อขึ้นไปได้แบบนี้นะเนี่ยเป็นผ้ายืดนะคุณลูกค้า สีเขาเป็นสีตามนี้เลย ออกเป็นสีฟ้านะคะ ไม่ใช่ม่วงนะ เดี๋ยวนะ เนี่ยเป็นสีตามนี้นะคะ คุณลูกค้า ใครที่ชอบตัวนี้ <coughs> โวยเบาเร็วหลาย <coughs> ขออนุญาตไอ <coughs> เว้าเร็วหลายฟาวหลาย <coughs> หายไหม ยังไม่หายเท่าไหร่ <coughs> ฝุ่นเยอะคุณลูกค้า ภูมิแพ้ขึ้นตลอด ก่อนนอนทุกวันตอนนี้ต้องล้างจมูกทุกวันเลยเพราะว่าเสียงขึ้นจมูกตลอด <coughs> ขออภัยคุณลูกค้าจริงๆนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยดีกว่า ตัวนี้นะ <coughs> อก 50 52 ยาว 29 ผ้าโพลีค่ะ ใครที่รับตัวนี้พิมพ์รายการที่ 14 <coughs> รายการที่ 14 50 บาท ตรงนี้น่ะ มันเป็นสีเขาเรียกว่าอะไร <coughs> โอ้ยบอสไอดอก ตรงนี้มันเป็นน้ำยาปรับผ้านุ่มนะ คุณลูกค้าเราซักเครื่องนะ คุณลูกค้าลองเอาไปซักเพิ่มอีกทีนึงก็ได้ แต่คือเราทำความสะอาดแล้ว โอ้ย เสียง <coughs> นะ ตัวนี้นะคะ ตัวต่อไปนะคะ ตัวนี้นะมาจาก EP ที่ 102 เลยนะ ตัวนี้เป็นรายการที่ 15 คุณลูกค้า ผ้าดีมากๆ เขาเป็นเสื้อตัวใหญ่ เป็นเชิ้ตตัวใหญ่นะ อก 56 58 ค่ะ ยี่ห้อจอร์จเราอ่านถูกหรือเปล่าจอร์จนะ 4XL ค่ะ คุณลูกค้า อุ๊ย รุดมือ ตัวนี้คือ 4XL นะ 4XL รอบอกจะอยู่ที่ 56 58 ยาว 28 ผ้าคอตตอนผสมโพลีเอสเตอร์หนูเขียนไปได้ยัง ตัวนี้เป็นรายการที่ 15 นะคะ 15 ตัวนี้รอบอกจะอยู่ที่ 56 58 ยาว 28 นะคะ ใครที่ชอบตัวนี้พิมพ์มาได้เลย รายการที่ 15 นะคะ กระดุมเขามีครบทุกเม็ดนะ ติดได้สุดเลยนะคุณลูกค้านะ แต่เมื่อกี้เราปลดออกก็คือมันกำลังสวยกำลังพอดีเลย เนี่ยน้องจะเป็นทรงนี้นะคะ ใหม่แล้วก็ดีด้วยนะคะเดี๋ยวขอดูแขนด้านข้างนิดนึง แขนกระดุมครบทุกเม็ดนะคะ กระดุมครบทุกเม็ดนะ ใครที่ชอบตัวนี้นะพิมพ์รายการที่ 15 นะคะ 4XL รายการที่ 15 เอาไป 50 บาท ต่อไปค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่ห่วยมันเฮีย รายการที่ 16 นะคะ คุณลูกค้าเป็นรายการที่ 16 นะคะ สาวอวบนะคะ อวบตัวใหญ่เลยแหละ อวบมากนิดนึง อวบมากนะคะ ดูแขนด้านหลังเขาเป็นแบบนี้ ด้านหน้าเป็นแบบนี้ ตัวนี้รอบอกจะอยู่ที่ 60 62 ค่ะ อก 60 62 ความยาว 34 เป็นผ้าคอตตอนผสมโพลีเอสเตอร์นะคะ เป็นเสื้อตัวยาวนะคุณลูกค้าเนี่ย ใหญ่เท่ากันทั้งตัวเลยนะคะ ตัวนี้คือสวยจริงๆนะ อก 60 ไม่ควรพลาดนะคุณลูกค้าเอาไปไว้ใส่นะ ตัวนี้นะคะ ใครอก 60 62 ยาว 34 เป็นผ้าคอตตอนผสมโพลีเอสเตอร์ค่ะ ใครชอบตัวนี้นะพิมพ์รายการที่ 16 มา รายการที่ 16 เอาไป 50 บาท 16 50 บาท ตัวนี้คือผ้าดีมากเลยนะขอดูหน่อย กระดุมครบทุกเม็ดนะคะ ผ้าเขาดีจริงๆ น่าจะใส่ทำงานได้ใส่สบายเลยอะตัวต่อไปนะขออนุญาตปล่อยรายการละ 20 บาทค่ะ เป็นรายการที่ 17 นะคุณลูกค้า ตัวนี้รอบอกจะอยู่ที่ 46 48 ค่ะ เป็นผ้าเด้งๆประมาณนี้ มีแหวกข้างเด้อ มีแหวกข้างนะคะเขาด้วยความที่เขาเป็นเสื้อยืดอาจจะมีขุยนะคุณลูกค้า มีตำหนิคือเป็นขุยนะ แต่นะคะ แต่นาวก็ตัดแล้วก็ทำความสะอาดกริบเลยทีเดียวนะคุณลูกค้า 20 บาทพอใช้นะตัวนี้นะ เอาไว้ใส่นะร้อนๆนะใส่สบายนะคะ ไซส์ตามเสื้อเขาเป็นไซส์ M ค่ะ แต่นาววัดจากหน้าผ้าได้ 46 48 ยาว 28 ผ้าเลยอนนะคะ ใครที่ชอบตัวนี้พิมพ์มาได้เลยรายการที่ 17 รายการที่ 17 เอาไป 20 บาท รายการที่ 17 ยี่ห้อ Loft นะตอนนี้นะ 17 20 บาท ต่อไปนะคะ ต่อไปนะ เป็นรายการที่ 18 ขออนุญาตเขียนนิดนึง รายการที่ 18 ตัวนี้ Made in USA นะคะ Made in USA นะคุณลูกค้า ไซส์ก็เป็นไซส์ 12เดี๋ยวเราขอดูก่อนไซส์ 12 ไซส์ 12 รอบอกก็เจอประมาณ 4446 นะคะ 4446 ประมาณนี้แหละ 42 44 หรือ 44 46 ตัวนี้รอบอกนะคะ วัดจากหน้าผ้าจะอยู่ที่ 42 44 ค่ะ อก 42 44 เราเคยใส่ไลฟ์ใส่ลงถ่ายลงขายแล้วนะ แต่ขายยังไม่ออกเลยอะไม่เข้าใจว่าน้องไม่สวยตรงไหน สวยมากเลยนะตัวนี้นะดูดีๆ คุณลูกค้าดูดีๆ ลายในเนื้อผ้านะเนี่ย แล้วก็กระดุมสวยนะคะ กระดุมสวย กระดุมเขามีความวินเทจ วินทองวินเทจ อก 42 44 ยาว 25 ค่ะ อก 42 44 ยาว 25 ใครรับตัวนี้พิมพ์รายการที่ 18 รายการที่ 18 เอาไป 50 บาท รายการ 18 เอาไป 50 บาท ตัวต่อไปค่ะ ยืดอีกตัว ยืดอีกตัว ตัวนี้ก็ยังไม่มีเจ้าของค่ะคุณลูกค้า สวยแต่โสดค่ะ ตัวนี้สวยแต่โสดนะ ตัวนี้นะรอบอกจะอยู่ที่ 46 48 ค่ะ ความยาวอยู่ที่ 27 เป็นผ้าคอตตอนนะคะ อก 46 48 ยาว 27 เป็นผ้าคอตตอน ใครชอบตัวนี้นะคุณลูกค้าแขนเขาเป็นแขนอย่างนี้เด้อ นี่แขนแบบนี้นะคะ แขนเขาพับมาแบบนี้เลย คือพับมาเลยอย่างนี้นะคุณลูกค้า มันอาจจะแบบเกิดจากการที่มันทับนิดนึงนะ น้องก็เลยดูทรงแบบว่าแปลกๆ แต่ว่าค่อนข้างโอเคนะ ใครชอบตัวนี้พิมพ์มาได้เลย รายการที่ 19 19 จ้า 19 เอาไป 20 บาท 19 20 บาทนะ ตัวต่อไป ตัวต่อไป รายการที่ 20 คุณลูกค้าขาสีดำ เป็นลายลูกไม้มีฉลุในตัวอย่างนี้นะ เห็นไหม ผ้ายืดนะ ผ้ายืดนะ ใส่แล้วสวยนะ มีคลิปหนึ่งที่เราใส่ถ่ายคลิปมาแล้วนะ แต่น้องก็ยังไม่ออกไปอยู่ดีอ่ะ สวยมากเลย รอบอก 40 42 อก 40 42 ยาว 28 ผ้าโพลีค่ะ ใครชอบตัวนี้พิมพ์มาได้เลยเด้อ รายการที่ 20 20 เอาไป 50 บาทค่ะ รายการที่ 20 เอาไป 50 บาทค่ะ คุณลูกค้า ต่อไป ต่อไป ไม่หมด ยังไม่หมด มีตัวที่นาวใส่อีกตัวหนึ่งคุณลูกค้า ตัวที่นาวใส่ตัวนี้ยังไม่มีเจ้าของนะ ตัวนี้นาวปล่อยอยู่ที่ 80 บาทนะ ยังไม่ลดราคาแต่อย่างใดนะ ตัวนี้น้องแขนเสื้อ 3 ส่วน รอบอกจำไม่ได้ ขออนุญาตเบิ่งก่อน รอบอกจะอยู่ที่ 42 44 จ้า ยาว 27 อก 42 44 ยาว 27 ค่ะ ผ้าเด้งอย่างนี้เลย หุ่นเท่านาว ใครที่หุ่นประมาณแม่ค้า 40 42 42 44 36 38 อ่ะ ใส่ได้นะคะ ของนาวรอบอก 38 40 นะคะ แต่ว่าจากหน้าผ้าตัวนี้ได้ 42 44 ใส่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วใครที่ชอบตัวนี้ F มาได้เลย เสื้อแม่ค้านะคะ ใส่สบายนะคะ อันนี้ไม่ใช่อุปกรณ์ของเสื้อนะ เป็นไมค์ของหนูเองนะ คุณลูกค้านะ เป็นไมค์ของนาวเองนะคะ งั้นแล้วใครชอบ 1 ถึง 20 แล้วก็เสื้อแม่ค้าสามารถ F เข้ามาได้ รายละเอียดการสั่งสินค้านาวจะปักไว้ใต้คลิปนี้นะคะ คุณลูกค้ากดคำว่าเพิ่มเติมนะ รายละเอียดอะกดคำว่าเพิ่มเติมมันก็จะ เขาเรียกว่าอะไรมันจะขยายข้อความออกมา คุณลูกค้ากดลิงก์ทักแชทนะคะ กดลิงก์ทักแชทมาได้เลย ไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook ทักมาได้เลยนะ แต่ว่าถ้าทักไลน์นะจะสะดวกกว่านะคุณลูกค้านะ ทักทางไลน์มาได้เลยนะคะYouTube ทักไม่ได้ดิมั่วแล้วพูดมั่วแล้วไหมคะ ทักมาได้ทั้ง Facebook แล้วก็ Line นะคะ คุณลูกค้านะ การสั่งสินค้านาวไม่รับ F ผ่าน YouTube นะบอกเลยว่าไม่รับ F ผ่าน YouTube เพราะว่ามันติดต่อกันไม่ได้คุณลูกค้าเราคุยกันไม่ได้เลยนะ เราคุยกันไม่ได้เลยผ่านทาง YouTube นะคุณลูกค้าเพราะฉะนั้นแล้วใครที่สนใจเสื้อตัวไหนนะ ขออนุญาตให้ทักแชทมาหานาว หรือเข้าไปที่หน้าปกโปรไฟล์ช่องมะนาวแซ่บคุณลูกค้ากดเข้าไปแล้วก็ดูหน้าปกนะจ๊ะ จะมีเบอร์ให้คุณลูกค้าติดต่อนาวค่ะ ใครสั่งไม่ได้โทรมาหาได้เลย เพียงแค่จดเบอร์ให้ถูกต้องและตรงกันนะ คุณแม่ทั้งหลาย คุณลูกค้าทั้งหลายนะคะ จดเบอร์ให้ถูกต้องแล้วก็ตรงกันนะ ฟังดีๆนะ บางทีนาวพูดเร็วพูดรัวนะคะ อาจจะอธิบายลักษณะเพิ่มเติมเพื่อให้นาวค้นหาให้ก็ได้ <coughs> สินค้าตัวไหน ขออนุญาตไออีกได้ไหมจะไออีกแล้ว <coughs> กินน้ำก่อน สินค้าตัวไหนที่ขายไปแล้วนะ ลูกค้าไปดูใต้คอมเมนต์ได้เลยนะ จะพยายามนะ พยายามสรุปให้ว่าเหลือตัวไหนบ้างนะคะ คุณลูกค้าจะได้เลือกดูเลือกชมตัวที่มันยังว่างอยู่นะคะ ค่าส่งค่ะ ขออนุญาตอธิบายค่าส่งนิดนึง ค่าส่งกรณีที่คุณลูกค้าโอนเงินนะคะ ค่าส่งเริ่มต้นที่ 40 บาทนะคะ ส่วนใหญ่ไม่ค่อยเกิน แล้วก็กรณีเก็บปลายทาง ค่าส่งเริ่มต้นที่ 50 บาท ส่วนใหญ่เราก็ไม่ค่อยบวกเพิ่มนะคะ <coughs> เพราะฉะนั้นแล้ว <coughs> โอ้ยน่าคือไอเนี่ย <coughs> คุณลูกค้าต้องการให้นาวส่งแบบไหน แจ้งนาวมาได้เลยนะคะ ต้องการส่งแบบเก็บปลายทางหรือว่าโอนเงิน แจ้งมาได้เลยนะคะ ติดต่อกันไม่ยากนะ โทรมาหาลูกได้เลยนะ ทุกคนนะ โทรมาหามะนาวได้เลยนะสำหรับวันนี้นะ ขออนุญาตลาไปก่อน ขออนุญาตไปพักผ่อนเนาะไอเยอะมากวันนี้นาวงงมากเลยเนี่ยดูดิ ตอนนี้นะนาวไอเยอะใช่ปะหัวใจเราเต้นไป100 กว่านะนี่38วันนี้เยอะพอสมควรนะคุณลูกค้า แต่ว่ามันก็เป็นปกติแหละเราเป็นภูมิแพ้นะ คุณลูกค้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามช่องมะนาวแซ่บเป็นกำลังใจให้นาวด้วยนะคะ วันนี้นาวไม่ได้แต่งหน้าไปทำงานนะ เพราะฉะนั้นแล้วแต่งหน้าไม่ทันหน้าสดอีกแล้วคุณลูกค้า ขอบพระคุณลูกค้าที่ติดตาม อย่าลืมอย่าลืมจริง ๆ ดูวนๆให้เวลาของลูกใน YouTube ด้วยนะคะ คุณแม่ทั้งหลายนะคะ ดูด้วยนะคะ แล้วก็สนใจตัวไหนก็ทักมาได้เลย นาวนะทำงานประจำไปด้วย แล้วก็ตัวนี้เป็นอาชีพที่2ของการหาเงินหารายได้เข้าครอบครัวนะคุณลูกค้า ขอบพระคุณจากใจกับการสนับสนุนของคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ